นี่อันนี้จะเป็นซองข้าวหอมข้าวหอมมีคันถ้าว่า ถ้าว่าคำลาบ่ได้เอาซองหลักไปคำลาก็เอาซองข้าวหอมนี่เนาะไปห้านะถ้าว่าเอาเห็นซองข้าวหอมนี่ก็แสดงว่าแม่นคำลาไปเองสินะเนาะ แต่ว่าต่างแต่ว่าซื้อซองหันซื่อๆบางเทื่อเฮาก็อ่า ค่าหันค่านี้ค่าตัดคลิปบ่หรือว่าค่าตัดต่ออันนั้นอันนี้เฮาก็เอาซอง เอฟ ซี เพิ่นเอิ้นว่าซอง เอฟ ซี แหละอันนี้เนาะไปห้าได้ อันนี้ก็เป็นเป็นความเข้าใจของคำลาดอกว่าแต่ก็บ่ฮู้ว่าอ่าบ้านอื่นหรือว่าช่องอื่นเพิ่นเฮ็ดจังได๋กัน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกบ้านโอ้ยผู้ใดโทรมาเนาะ ไผโทรมาเนาะพอเซียวโทรมา ฮัลโหลสบายดี อยู่เฮือนเฮ็ดหยัง โอ้อะ โอ้น่ะเอออืมเดี๋ยว พอเชียวมาฮะเออเออบ่เดี๋ยวขึ้นมา พอเชียวมา บ่บ่ได้ยินโอ้เนาะเดี๋ยวคำลาอยู่กองล่างพี่น้องพี่น้องเนาะ ไผโทรมาเนาะคือเว้านำเขาม่วนแท้ว่าซั่นเด้ สบายดีเด้อ จะไปตัดเสื้อแล้วว่ะ เป็นตัด
เที่ยงไปตัดข้ามมือมือ
เออ เบิ่งอยู่ห้องติบ่ไม่ใช่หรอเบิ่ง มาเบิ่งเอาไหม จาน จาน มาเบิ่งเอาไหม สบายดีเด้อ พอเชียวเขาจะมาเอาจักรตัดหญ้าไปตัดหน้าน่ะ เอาบักเที่ยงว่างแล้ววะ
มันว่าว่ามืออื่นมืออื่น ต้องตัดท่า
อ้าวอยู่ไสเหรอ อ้าวคือว่าบ่เห็น น่ะ โอ้ยบ่แม่นอยู่ทางก้อยอ่ะ อยู่ไสอยู่ก้อยเฮือนติ อยู่นี่บ่เห็นนี่เบิ่งดูตาตาดี เมีย พ่อคมเบิ่งดูเมีย สบายดีเด้อขอบคุณมากๆนะคะมีบ่อยู่ไหนฮั่นมีบ่ คนเคยบ่เห็น บ่มีเนาะ หรือว่าอยู่ก้อยเฮือนน่ะ
นี่
งับดู งับงับตู้ไหม มาจากตัดหญ้าที่ตัดหญ้าตกกาแล้วพี่น้องตัดหญ้าคันนอกคันนานี่แหละ เอออยู่พี่ <laughs> อยู่ทางก้อยพี่ พี่น้องคำลาสิปินกองให้เบิ่งป้าโถ ทางทุ่งนา ทุ่งนาตอนแลง อันนั้นมันเนี่ยบ้าจักจะหักมาจังอะไรละเอา โทรห้า โทรห้าแล้วบ่อันนั้นน่ะ น้ำมันเล่าน้ำมันลิ้นน่ะเด้อ
ต้องสี่อ่ะสี่ที่
สบายดีนะคะสบายดีพี่พิมพ์สวัสดีจ้าแพงคำละ เด้ เขาเชียวเพิ่นมาเอาจักไป ตัดหญ้า
มันอยู่ว่างถ้ามันตัดมืออื่น <coughs> ว่างอยู่
เออเออตัดซะ บ่มันตัดอนากอง ข้างหน้าได้แล้วจะเอาเงินให้
อ่ะ
เที่ยงนี่ บอลเส้นเลนจีนี่บอลเฮาดุดทางนะ
ถ้ามันเลี้ยวหน้าก่อน
เออจ้าแหละ
มันเลี้ยวหน้าก่อนตัดตัด
สบายดีเด้อพี่พิมพ์
ว่าไปเออมาจะให้
เออเออเออ เบิ่งเราโทรหาเราถามเราเบิ่งว่าเฮ็ดได้จักนะ
รู้ว่ามีที่ว่าช่วงที่
เออต้องได้ใส่แหละซ่องที่ได้ยินว่าเห็นเขาเอาหาในน้ำมันน่ะ โทรหาเราเบิ่งเราไปส่ง เบิ่งทุ่ง